วันนี้ผมจะพาไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้ลดการระบายน้ำลงอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่ 182 เมตร 67 เซนติเมตร ยังคงสูงกว่าระดับเก็บกักสูงสุดอยู่ 67 เซนติเมตร ปริมาณน้ำอยู่ที่ 2,702 ล้านลูกบาศก์เมตร มากกว่าระดับเก็บกักสูงสุดอยู่ 271 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 111% ของความจุอ่างนะครับ โดยเมื่อวานนี้มีน้ำไหลเข้าเขื่อน 5 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้ระบายน้ำออก 22 ล้านลูกบาศก์เมตร และน้ำไหลเข้าเขื่อนมีแนวโน้มลดลง ขณะที่สภาพน้ำบริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ตามลำน้ำพอง ปริมาณน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะที่ชาวนาก็เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่นาข้าว และนำข้าวมาตากเพื่อลดความชื้นในเขตอำเภอน้ำพองกับอำเภอเมืองขอนแก่น โดยเฉพาะเขตบ้านคุยโพหมู่ที่ 6 บ้านปากเปือยหมู่ที่ 7 อำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่ม น้ำลดลงช้ากว่าพื้นที่อื่น ทั้งนี้เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ทันในสัปดาห์หน้า